สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
เข้าสู่รายการโหรดวงดาวค่ะ กับดิฉันกีตาร์สารุตาภูวงศ์ค่ะ
ดิฉันอาจารย์แอมไอศวรรยาค่ะ
ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ สามารถติดตามเราสองคนกับรายการโหรดวงดาวได้นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีนะคะ ทางช่อง เอ็ม วี Variety แห่งนี้นี่เอง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ แต่ว่าเราจะมาเปิดสายพูดคุยกันแบบสดๆ ในวันอังคารและวันพฤหัสนั่นเองนะคะ ที่ศูนย์
ค่ะ
สอง เก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปด ค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรัก เกี่ยวกับการงานการเงินเรื่องสุขภาพก็สามารถโทรมาปรึกษาอาจารย์ เจ แอม ของเราได้เลยนะ
ได้ค่ะ แล้วก็เป็นเวลาดีด้วยบ่ายนิดๆนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่ทานข้าวแล้วอ่ามาเช็คดวงกันสักหน่อยหนึ่งตามภาษาพี่น้องถือว่าเป็นพี่น้องนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
เรามานั่งคุยกันอ่าอยากรู้เรื่องอะไรโทรมาได้เลยค่ะ
ค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะคะ อาจจะแบบคุ้นหน้าคุ้นตาอาจารย์ เจ แอม นะคะ ว่าเอ๊ะคุ้นคุ้นหน้าจังเลยเพราะว่าอาจารย์
ค่ะ อืม
เจ แอม ของเราค่ะ ก็เคยเป็นนักแสดงมาก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ
ค่ะเคยเล่นเรื่องอ่าเพลงสุดท้ายค่ะ เป็นภาพยนตร์ค่ะกำกับโดยอาเปียกพิสารอัครศิรณีค่ะ
อื ม
นาเนกาเลเหมือนเทน้ำมาก อย่าพูดถึงมันเลย
<laughs> นี่ นี่พูดแบบนานนี่เป็นเทน้ำนี่แบบว่าท่าทางนี่จะนานมากนะ
<laughs> นานมากค่ะ จะเป็นทศวรรษแล้วค่ะ
ค่ะ ไม่ถึงขนาดนั้นมั้งแต่ว่าไม่ใช่เป็นนักแสดงธรรมดาคุณผู้ชมเป็นดีกรีนางเอกภาพยนตร์ด้วยนะค่ะ
<laughs> นานมาก ค่ะ ค่ะก็คือว่าเล่นเป็นนางเอกค่ะสำหรับเรื่องนั้นค่ะ
ให้เขารู้ ว่ามันเจ็บ เจ็บเพียงไหน
ค่ะ เมื่อก่อนนี้เป็นนักแสดงนะคะ เป็นอยู่เบื้องหน้าอยู่หน้าจอโทรทัศน์หน้าจอภาพยนตร์มา
ค่ะ
แต่ทำไมถึงมาเปลี่ยนเป็นสนใจทางด้านศาสตร์เกี่ยวกับการดูดวงได้คะ
อ่าต้องต้องบอกก่อนเลยว่าโดยปกติแล้วนะคะ เป็นคนที่ไม่เชื่อ
อ้าว
อ่ะเป็นคนไม่เชื่อเลย แล้วเป็นคนไม่ชอบดูดวง เป็นคนที่ดูแล้วมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ
ค่ะ อืม
แล้วเวลาหมอดูดูอ่ะชอบดูอ้อมน้องกีตาร์เคยเห็นไหม
อ่าค่ะ
ฉันอยากรู้ว่าว่าฉันอกหักหรือเปล่าอ่ะ
อืม
ฉันจะรักเขาแล้วฉันจะฉันจะอกหักไหมเนี่ย
ค่ะ
แต่หมอดูดูอ้อมโลกไม่รู้จะอ้อมทำไมอ่ะไม่อ้อมแบบดาวนั้นดีจังเลยไปอยู่ดาวนั้น
อ๋อ อืม อ่าอ่าไม่เข้าเรื่องสักที
พอถามพอถามว่าแล้วตกลงหนูกับเขาจะเป็นแฟนกันไหมคะ
ค่ะ
เอออาจารย์ว่ามันก็มีสิทธินะแต่ช่วงนี้มันโยก
อ่า ก็สรุปก็ไม่รู้อยู่ดี
ไม่รู้อยู่ดี ก็เลยไม่เชื่อ
ค่ะ
พอไม่เชื่อเสร็จปั๊บด้วยความเป็นนักแสดงเนี่ยแน่นอนคนในวงการบันเทิงจะชอบที่จะไหว้พระนะคะ
อืม ค่ะ
ชอบจะไปหาครูบาอาจารย์ก็มีโอกาสได้ไปเจอท่านอาจารย์สุชาติรัตนสุข เป็นจริงๆแล้วอาจารย์แอมเนี่ยเป็นคนไหว้ไหว้คนยาก
อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่เชื่อไม่ศรัทธาจะไม่ไหว้ เพราะเราถือว่าเออก็คนเหมือนกันนะเออพูดเหมือนคนหัวดื้อนิดนึง
อืม ค่ะ
พอเจอเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็เลยเห็นว่า เอ้ย คนมีความรู้ยังมีอยู่จริง คนที่ตอบคำถามได้ยังมีอยู่จริง
อืม ค่ะ
คนที่พิสูจน์ทางหลักโหราศาสตร์และเป็นวิทยาศาสตร์ด้วย
ค่ะ
ไม่ได้บอกว่าคุณจะรวยอ่ะคุณนอนอยู่บนฟ้าเงินจะหล่นลงมาเหรอ
อ่า
อ่ะมันก็ไม่ใช่ แต่ท่านจะบอกเป็นวิทยาศาสตร์และเป็นวิชาการที่สืบเนื่องมาอย่างยาวนาน
อ่า
คือคำว่าโหรดวงดาวนะคะ จะบอกว่าจริงๆแล้วโหรดวงดาวเป็นคำใหม่ที่บัญญัติขึ้นโดยพระอาจารย์สุชาติรัตนสุข
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะกีตาร์ขอนิดนึงค่ะ
นะคะ
อาจารย์สุชาติรัตนสุขเนี่ย
ค่ะ
คือหลายท่านเนี่ยอาจจะคุ้นๆชื่ออยู่นะ
อ่า
แต่เดี๋ยวให้พี่แอมบอกนิดนึงค่ะว่าอาจารย์นี้เป็นใครมาจากไหนคะ
ค่ะ อ่า ถ้าอาจารย์สุชาติรัตนสุขนะคะ ก็คือว่าถ้าเราเห็นกันอย่างทั่วไปคนกรุงเทพจะรู้จักโดยมากคือหนึ่งเลยศาลพระพิฆเนศที่ห้วยขวาง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อ่า ติดหนึ่งในห้าศาลพระพิฆเนศ
ค่ะเรียกว่าเป็นศาลที่มีคนไปไหว้เยอะมากๆค่ะ
เยอะ ใช่ค่ะคือศาลพระพิฆเนศที่ห้วยขวางเนี่ยเป็นฝีมือการสร้างของท่านอาจารย์สุชาตินะคะ
ค่ะ
ในนั้นก็จะเป็นหลักของฮวงจุ้ยด้วยนะคะ สองคือองค์ตรีมูรติที่เซ็นทรัลเวิลด์
อืม อ๋อ ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือว่านั่นก็คือเป็นเพียงผลงานที่ท่านเนี่ยฝากเอาไว้ในแผ่นดินของเรา เพื่อที่ว่าเป็นสืบสานวิชาการโบราณในการตั้งศาล
ค่ะ
แต่ลึกๆแล้วเนี่ยก็คือได้เรียนจากท่านเยอะมาก ใช้เวลาเรียนเนี่ยจากตอนนั้นถึงตอนนี้ก็
ค่ะ
เจ็ดแปด ปีแล้ว
โอ้ ถือว่านานพอสมควร
ใช่ค่ะ คือโดยมากเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อาจารย์ก็จะ มีลูกศิษย์ลูกหาไปมาหาสู่ ทำให้เรามีความเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเรามองอย่างวิทยาศาสตร์มันคือสถิติที่ไม่ใช่ความงมงาย
ค่ะ
เอ่อ เขาเรียกว่าตำราเนี่ยต้องสามารถตรวจสอบได้ถูกไหมคะ
อืมค่ะ
โหรดวงดาวเนี่ยเป็นการรวบรวมเอาคัมภีร์ทางโหราศาสตร์
ค่ะ
ที่จารึกอยู่ในสยามประเทศและแม้แต่ของคัมภีร์ของภารตะ เรียกว่าโหรภารตะเนี่ย
ค่ะ
คือโหรของเรามีรากเหง้ามาจากภารตะด้วย
อืม
จะรวมเอาไว้ แต่ว่าแต่ละคัมภีร์ก็จะมีทั้งข้อเด่นและข้อด้อยถูกไหมน้องกีตาร์
ค่ะ
เราก็เรียกว่าเขาเรียกว่าการศึกษาอย่างบูรณาการ
ค่ะ
คือเอาข้อดีของแต่ละอันเนี่ยมารวมเอาไว้ น้องกีตาร์เคยไปดูดวงแล้วเขาทายเราไม่ได้ไหม
อ่ะ มีค่ะ
คือทายไม่ออกว่าดีหรือไม่ดีอ่ะ
อ่า
นั่นคือคำถามของคนที่เรียนโหราศาสตร์
ค่ะ
เพราะเราเรียนโหร เราผูกดาวจร และเราผูกลัคนา และเราก็ดูมหาทักษะควบกัน บางคนเอาสัตตเลขหรือว่าเลขเจ็ดตัวเข้ามาด้วย
ค่ะ
สรุปอันนี้บอกดีอันนี้บอกไม่ดี
อืม
อันนี้บอกรอดไปไม่ถูก
ค่ะ อ่า
หมอดูจะอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเออไม่กล้าที่จะให้ความกระจ่างกับเรา
ค่ะ กับ อ่า ค่ะ
แต่วิชาโหรดวงดาวว่ากันด้วยเรื่องวรรคพันธ์
โอ้ คำว่าวักพันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
วรรคพันธ์คือการตกผลึกทางด้านความคิดของท่านอาจารย์สุชาติ ที่คิดมาแล้วว่าวิชาโหราศาสตร์เนี่ยหลักๆมันจะมีหลักของมัน
อ๋อ ค่ะ
และหลักตรงนั้นท่านบัญญัติว่าวรรคพันธ์
ค่ะ อืม
เพื่อที่ว่าให้เราดูได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ฟันลงไปได้ง่ายขึ้นว่า
ค่ะ
คุณจะดีแล้วดีแบบไหนแล้วดีอย่างไรหรือในเรื่องความรักที่เราจะคุยกัน
ค่ะ
ถ้าคุณโดนทิ้งคุณโดนทิ้งเพราะอะไร เพราะตัวคุณหรือเปล่าคุณวีนแฟนเออหรือว่าแฟนคุณนอกใจ
อืม อ๋อ ค่ะอ๋อ
อ่ามันจะบอกออกมาเลย
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องลึกลับซับซ้อนไม่จำเป็นว่าครูบาอาจารย์ฉันลอยมาจากฟ้า
อืม
ไม่จำเป็น
อ่า
นะคะดังนั้นเนี่ยในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าโหรดวงดาวจึงเป็นคำใหม่ที่เรียกว่าเอาดวงดาวทั้งหมดมาพยากรณ์ตัวเอง
ค่ะ อ๋อ
ใช้หลักตัวของมันเองพยากรณ์ตัวของมันเอง
ค่ะ
เพื่อที่ว่าคำตอบก็คือขึ้นอยู่กับคุณเป็นคนมารับคำพยากรณ์คำตอบก็คือของคุณ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้คำตอบว่าเออเดี๋ยวรอดาวมันเคลื่อนก่อนนะเพราะฉันรอไม่ไหวแล้ว
เราไม่ไหวแล้วถึงมาดูเนี่ยนะ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
ค่ะอืมเรียกได้ว่าศาสตร์ของโหรดวงดาวนี่เป็นศาสตร์ใหม่ที่กีตาร์เชื่อว่ารวมทั้งกีตาร์เองเนี่ยก็ไม่เคยรู้จักแต่ว่ามารู้จักวันนี้นะคะถือว่าเป็นศาสตร์ที่เชื่อถือได้อย่างแม่นยำเลยทีเดียว
ค่ะ ได้อย่างแม่นยำค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นศาสตร์ที่ทำให้เราเนี่ยเข้าใจง่ายแล้วก็รู้เลยนะคะว่าเป็นยังไงรู้ทันทีเลยว่าดวงของเราเป็นยังไงนั่นเองนะคะเชื่อว่าผู้ชมหลายท่านเนี่ยคงอยากจะรู้แล้วค่ะว่าดวงชะตาของท่านเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะซึ่งวันนี้ค่ะอาจารย์เจแอมของเราเนี่ยนะคะจะมาบอกค่ะว่าดวงชะตาของท่านในเรื่องของความรัก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้อง ใช่ค่ะ
ราศีใดคะจะเป็นราศีที่อกหักต้อนรับวันวาเลนไทน์เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ไม่ค่อยสมหวังในเรื่องของความรักนั่นเอง
ค่ะ ความรักในช่วงนี้อ่าในช่วงนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ที่เป็นเดือนของความรักแต่ทำไมฉันอกหักล่ะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าราศีไหน
อ่า ค่ะ อืม นั่นสิ ตื่นเต้นจังจะเป็นราศีกีตาร์หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นราศีของคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันกับรายการโหรดวงดาวค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
สุดยอดเลขเด็ดที่ว่าแม่นที่ว่าเจ๋ง รวมไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ต้องเสียเวลาไปขูด ไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง เพียงแค่หยิบโทรศัพท์มือถือของคุณขึ้นมา แล้วกด ดอกจัน สี่สองสี่ เจ็ดเจ็ดสอง สองสองห้า แล้วโทรออก เพียงแค่นี้เลขเด็ดจะถูกส่งตรงถึงมือถือคุณทุกงวด พิสูจน์ความแม่นด้วยตัวคุณเอง งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก ห้าหก หนึ่ง ศูนย์เจ็ดสอง
รวมเลขเด็ดที่ให้ สองเจ็ด งวดวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออก ห้าสอง
รวมเลขเด็ดที่ให้ ห้าสอง รวมเลขเด็ดแม่นเหลือเชื่อ อยากรวยต้องกด ดอกจัน สี่สองสี่ เจ็ดเจ็ดสอง สองสองห้า แล้วโทรออก
กลับมาอยู่กันต่อนะคะกับรายการโหรดวงดาวค่ะกับกีตาร์และอาจารย์แอมโหรดวงดาวนั่นเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้ค่ะกีตาร์เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรอคอยอยู่นะเพราะว่าช่วงนี้ค่ะ
อืม
เราจะได้มารู้กันแล้วนะคะว่าราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะอกหักรักคุดแฟนทิ้งเรียกได้ว่านะคะอกหักต้อนรับวันวาเลนไทน์เลยทีเดียวนะ
ใช่ค่ะคืออย่างนี้ค่ะจะจะบอกน้องกีตาร์นิดนึงแล้วก็บอกคุณผู้ชมด้วยว่าโบราณเนี่ยการที่คนเราเนี่ยจะรักกันเนี่ยเขาเรียกว่าบุพเพสันนิวาส
ค่ะ ค่ะ
แต่คนเราเนี่ยนะคะเป็นแฟนกันเจอกันว่ายากแหละแต่จะทำยังไงให้คบกันแล้วยืดยาวเนี่ยพระท่านว่าอ่ะพระท่านว่า
อืม ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ
<laughs> กราบก่อนหนึ่งทีงามๆนะคะพระท่านว่าว่าหนึ่งต้องมีทานเสมอกัน
พระท่านว่ายังไงคะ อืม
นะคะสองศีลต้องเสมอกันและสามต้องมีปัญญาเสมอกัน
ค่ะ อ่า
เมื่อมีสามสิ่งนี้เสมอกันแล้วเนี่ยน้องกีตาร์เชื่อไหมคะว่าเราจะคบใครก็แล้วแต่จะสามารถไปตลอดรอดฝั่งได้อย่างแน่นอนไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องรวยเสมอกันอันนี้ไม่มีนะ
ค่ะ อืมค่ะ
เออแต่ทำไมปัญญาศีลและก็ทานเนี่ยถ้าเราเสมอกันอย่างสมมติน้องกีตาร์ชอบทำบุญ
ค่ะ
อ่ะแฟนชอบเที่ยวผับ
แล้วแฟนเราก็ไปด้วยกันไม่ได้ละอืม
ไปไม่ได้แล้วอ่ะอ่ะแค่นี้ก่อนติ๊กต่างแค่นี้ก่อนแล้วนอกนั้นเป็นเรื่องของอารมณ์และ
ค่ะ อ่ะ
emotion ในการคบกันเคมีตรงไหมธาตุตรงไหม
ค่ะ อืมอีกคนใจร้อนอีกคนใจเย็น
ถูกต้องน้องกีตาร์ดังนั้นเนี่ยเอาหลักง่ายๆเลยคือทานศีลปัญญามันต้องเสมอกันทำมาด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
เจอกันบุญหนุนนำ spark อ่ะนี่คือหนึ่งในหลักของโหรดวงดาวที่เราจะบอกว่าทุกอย่างบนโลกไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
อืม ค่ะ
นะคะไม่มีความงมงายทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้
อืม ค่ะ
น้องกีตาร์บอกว่าราศีใดที่จะเขาเรียกว่าดวงสวยที่สุดต้อนรับเดือนแห่งความรัก
ค่ะ
นั่นคือราศีกัน
โอ้ยราศีกัน
ราศีกันชาวราศีกันที่เกิดในเดือนกันยายนอ่ะตามตำราก็บอกประมาณสิบห้ากันยาขึ้นไปจริงๆแล้วอาจารย์จะบอกอย่างนี้เพื่อเป็นความรู้บางคนสงสัยว่าทำไมไม่นับตั้งแต่วันที่หนึ่งล่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อ่ะเพราะว่าเขาจะเอาพระอาทิตย์ เวลาสาดแสงเข้ามาเนี่ยเขาสาดแสงข้ามองศาของราศีทุกวันที่สิบห้า
อืม อ๋อ
ดังนั้นเมื่อข้ามทุกวันที่สิบห้าพระอาทิตย์ย้ายราศีอิทธิพลราศีจึงคาบเกี่ยวกัน
ค่ะ อืม
นะคะบางคนถ้าไม่คิดอะไรมากคุณจะเอาวันที่หนึ่งก็ได้ตามใจคุณนะอาจารย์ไม่ว่าเออ
ค่ะ อ่าอ่า ค่ะ
เอาอย่างนี้ ราศีกันทำไมถึงอกหักรักสุดและดวงสวยที่สุดด้วยความที่เป็นราศีกันอยู่ในอุพายราศีหรือราศีเอ่อราศีปลายอะ
ค่ะ อ๋อ
เหมือนเหมือนมันจะติดติดดับดับคนราศีกันสัญลักษณ์เป็นผู้หญิงถูกไหมน้องกีตาร์
ค่ะ ค่ะ
อารมณ์จะอ่อนไหวง่าย
อ๋อ
นะคะมีความคาดหวังสูงกิริยามารยาทจะเรียบร้อย
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ะบางท่านเนี่ยบอกว่าไม่จริงอ่ะดิฉันเปรี้ยวมากเลยเกิดราศีกันแต่คุณจะออกเป็นคนหัวโบราณนะ
อืมอืม ค่ะ อ๋อเปรี้ยวก็จริงนะ
ผู้หญิงเปรี้ยวก็จริงแต่มันจะมีบางเรื่องที่คุณไม่ได้เรื่องนี้ไม่ได้ฉันไม่ได้เด็ดขาด
อ่า ค่ะอืม
ชาวราศีกันจะเป็นคนรักสวยรักงามและจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทำอะไรเราต้องทำเลย
ค่ะ อืม
ไม่ทำไม่ทำเลยขี้น้อยใจ
ค่ะ
อ่ะชอบของสวยๆงามๆหอมๆหน่อยอ่ะเพราะดาวเกษตรหรือดาวประจำราศีเป็นดาวพุธคือเลขสี่อ่ะอาจารย์จะบอกเลยเป็นเลขสี่เป็นดาวพุธนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่บังเอิญเนี่ยดาวพุธตอนนี้ร่วมในเรือนเสาร์ไง
อ๋อ
ดาวจรมันเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
แล้วมฤตยูไปอยู่ในเรือนคนรักหมายความว่าด้วยความปากเปียกปากแฉะของคุณที่มันปล่อยอะไรไปไม่ได้เลย
ค่ะ
เธอต้องไปร้านนี้สิ ก็จะเดือนแห่งความรักแล้วว่าเธอต้องเอาอย่างนี้สิคาดหวังว่าเขาจะเอาของขวัญมาให้เออ
อ่า คาดหวังสูง เออเธอคาดหวังสูงมากว่าต้องได้อย่างนั้นอย่างนี้
ใช่บางคนเนี่ยแฟนทำทุกอย่างแล้วนะ
ค่ะ
แต่ไม่พอใจไง
อืม
บางทีเอาดอกไม้มาให้แล้วเอานั่นโน่นนี่มาให้แล้วแต่คือแบบแค่นี้เหรอ
ค่ะ เออ
ความรักมีแค่นี้เหรอ
จริงๆผู้ชายก็เบื่อนะถ้าเกิดเป็นพูดตามหลักของความเป็นจริงนะผู้ชายคงเบื่อว่าอุ๊ยจริงๆแล้วผู้ชายจะเป็นเพศที่แบบเฮ้ยเขาทำให้ก็ดีแล้วนะอย่าไปหวังอะไรเยอะกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง ใช่ ใช่ถูกต้องแต่ราศีนี้ชอบคิดเยอะ
ค่ะ
แล้วในช่วงนี้มีความเครียดกลัวว่าจะเลิกกัน
อ๋อ
เพราะอะไรคะปัญหาเก่าๆสะสมมฤตยูเนี่ยมันกุมลัคนาของดาวความรัก
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยคนราศีกันไม่ตั้งแต่ราศีกันนะราศีกันนะคะราศีมีน
อันนี้คือแบบลองลงมา
อ่า
อ่ะ
ราศีมีนนะคะและราศีเมถุน
อ๋อ
สามราศีนี้เนี่ยเขาเรียกว่าได้องค์เกณฑ์กันพอดีด้วยเป็นสามเหลี่ยมเลยอ่า
ค่ะ อ่า
และที่สำคัญที่สุดมฤตยูเนี่ยกุมแล้วมันถึงกันหมดหมายความว่าถ้าคุณจะทะเลาะคุณจะทะเลาะแฟนไม่มีเวลาให้
ค่ะ อ่า
เรื่องงานของแฟนทำให้คุณกับเขาน้อยอกเลยเฮ้ยบางคนคิดไปเองนะ
อืม
เช้าถึงเย็นถึงกลางวันถึงต้องการอะไรอ่ะ
ค่ะอืมอืมจริงๆก็
ถูกไหมคะบางคนต้องการอะไร
ปล่อยเขาไปทำงานทำการบ้างอะไรอย่างนี้นะ
อ่าคนราศีมีนเนี่ยอาจารย์พูดถึงราศีมีนต่อคือกันกับมีนเนี่ยตอนนี้คือราศีมีนเนี่ย
ค่ะ อืม
ร้อนรนทนอยู่ไม่ได้
อืม
ในเดือนแห่งความรักกับร้อนรนทนอยู่ไม่ได้เพราะอยากออกหน้าออกตา
อ๋อ
เออบางคนเนี่ยรักกันแบบซับซ้อนอยากออกหน้าออกตา
ค่ะ อืม อืม
ออกหน้าออกตาไม่ได้ระแวง
ไม่ได้ อ่า
เออเพราะความรักของบางคนชาวราศีมีนเป็นคนความรักซับซ้อนนะ
อ้าว
เพราะว่าเอ่อประจำราศีเป็นดาวพฤหัสไง
ค่ะ
ความรักจะซับซ้อนต้องมีระเบียบแบบแผนเฮ้ยบางทียังไม่ได้นะยังไม่ถึงเวลาจะเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยเออเริ่มคิดมากเขาเรียกว่ามีโอกาสจากความคิดของคุณเองที่จะเลิกกับแฟน
อืม อ่าอ่าค่ะ อ่า อ่า นะคะเรียกได้ว่าราศีนะคะราศีของราศีกัน
อืม ใช่
ราศีมีน
ใช่
แล้วก็อีกหนึ่งราศี
คือราศีเมถุน
เมถุนนะคะสามราศีนะคะมีเกณฑ์ที่จะอกหักรักคุดต้อนรับเดือนแห่งความรักเลยเพราะฉะนั้นมีวิธีแก้บ้างไหมคะที่จะทำให้แบบบางคนบอกอุ๊ยหนูกลัวจังเลยค่ะอาจารย์เจแอมค่ะหนูไม่อยากแบบว่าอกหักเลย
ค่ะ ใช่ อย่างอ่า ค่ะ หนึ่งเลยจะบอกเลยอย่างที่บอกกันตอนต้นเลยคุณจะอกหักเพราะอะไรความคิดของคุณ
ค่ะ
เพราะว่าดาวความรักของคุณมีดาวพฤหัสและมฤตยู
ค่ะ
มฤตยูคือดาวคิดมากอยู่แล้วดังนั้นคุณเปลี่ยนความคิดซะ
อืม ค่ะ
อย่าตึงเกินไปแล้วทุกอย่างจะดีรับรองผ่านวาเลนไทน์ฉลุย
อ๋อฉลุยแน่นอนนะ
เออบางคนน่ะอาจารย์ว่านะกินข้าวข้างทางก็ได้คนเรามารักกันทุกวันไม่ได้รักแค่วันเดียว
ฉลุยนะ อืม เนาะ กินที่ไหนก็ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องแก้ที่ตัวคุณเองด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยู่ในสามราศีที่เกณฑ์อกหักรักคุดในเดือนนี้ช่วงหน้าเรามีวิธีแก้ให้นะคะเพราะว่าช่วงหน้าค่ะอาจารย์เจ๊แอมของเราเนี่ยค่ะจะพาคุณผู้ชมไปไหว้พระเก้าวัดกันเดี๋ยวเราจะดูนะคะว่ามีที่ไหนกันบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันกับรายการโหรดวงดาวค่ะ
ใช่ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฮอตทุกคลิปซี้ดทุกตอนจากสุดยอดนางแบบ I am อันดับ ห้า น้องอยู่ ลูกเซี่ยวญี่ปุ่น ร้อนละอุทุกท่วงท่า อันดับ สี่ สาวใต้ตาคมผมยาว น้องนาเดีย คลอเคลียเร้าใจ อันดับ สาม น้องแอน ตัวเล็ก ไซส์มินิ การันตีครับดี อันดับ สอง น้องนาโน ขาวเนียน X เธอมีดีที่ลีลา อันดับหนึ่ง คลิกไลค์ใช่เลย เซ็กซี่เล็กๆ น้องวาเลนไทน์ คลิปนางแบบสุดเซ็กซี่ ซูม เน้นๆ เห็นทุกช็อต ส่งตรงถึงมือถือคุณแบบไม่อั้น กดดอกจัน สี่สองสี่ เจ็ดเจ็ดสอง สองสองหก แล้วโทรออก
กลับมาอยู่กันในช่วงสุดท้ายของรายการโหรดวงดาวนะคะ และเมื่อช่วงที่แล้วค่ะเราได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่าราศีนะคะที่มีเกณฑ์ผิดหวังแล้วก็อกหักเรื่องความรักต้อนรับเดือนแห่งความรักแบบนี้เนี่ยมีถึงสามราศีด้วยกัน
ค่ะ ใช่ค่ะก็มีราศีกัน
นะคะ ก็จะมี ค่ะอันนี้คือแบบราศีแม่เลยนะที่แบบว่าโดนเต็มๆเลย
นะคะ อืม ใช่ราศีกันนะคะแล้วก็ราศีมีนแล้วก็ราศีเมถุน
ค่ะอืม ค่ะ อ่า
อ่าส่วนราศีที่ดีนะคะก็คือราศีตุลนะคะราศีเมษแถมอีกราศีหนึ่งราศีมังกร
ค่ะ อืม อ๋อ
คำว่าดีเนี่ยคือความรักหวานชื่นแต่มันบางครั้งเนี่ยบางท่านนะนะคะดาวเจ้าเสน่ห์มากเกินไปกลายเป็นมารุมมาตุ้ม
ค่ะ ค่ะ
เกิดรักสามเศร้าก็มีนะน้องกีตาร์ดังนั้นเนี่ยนะคะในราศีอื่นที่อาจารย์ไม่ได้หยิบยกมาไม่ต้องตกใจไม่ต้องน้อยใจให้ความสำคัญหมดแต่หมายความว่าความรักของคุณในตอนนี้ถ้าโสดก็คือโสดสนิทอยู่นะคะอ่ะถ้ามีคู่ก็กลางๆเรื่อยๆอ่ะค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ อืมนะคะซึ่งนะคะ ท่านผู้ชมนะคะที่ฟังอยู่ตอนนี้บอกอุ๊ยราศีหนูเลยค่ะที่อกหักหนูราศีกันค่ะจะมีวิธีแก้ยังไงดีคะมีแบบมีที่ให้หนูไปไหว้พระหรือแบบจะทำยังไงดีเพราะหนูไม่อยากเลิกกับแฟน
ค่ะ อ่า ค่ะอ่าอาจารย์จะบอกก่อนว่า
ค่ะ
หนึ่งเลยเนี่ยนะคะตอนบอกตั้งแต่เบรกแรกแล้วว่าคนเราจะเป็นแฟนกันเนี่ยนะคะบุพเพสันนิวาสจะก่อเกิดจากทานเสมอกันศีลเสมอกันปัญญาเสมอกัน
ค่ะ
วันนี้อาจารย์จะแนะนำโดยการให้คุณทำทานและศีลคือไปไหว้พระเก้าวัด
อย่างเช่นวัดแรกเลยนะคะที่อยากให้จะทุกท่านได้ไปไหว้กันนั่นก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนั่นเองอ่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะคืออย่างนี้ค่ะต้องบอกน้องกีตาร์ก่อนว่าอ่าการไหว้พระเก้าวัดเนี่ยบางที่เนี่ยไม่ใช่วัดอ่าแต่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งเก้านะคะหนึ่งเนี่ยศาลหลักเมืองคือให้เกิดหลักชัยแห่งชีวิตให้ความรักเนี่ยมีหลักเกณฑ์เวลาเราขอเรื่องงานต้องขออีกแบบหนึ่งนะแต่ขอเรื่องความรักเนี่ยไปบอกเลยค่ะไปกับแฟนเลยไปด้วยกัน
ค่ะ อ่า อ๋อ ค่ะ อืม
ขอให้ความรักของข้าพเจ้ามั่นคงดุจดั่งหลักเมือง
อ๋อนอกจากนี้ค่ะใกล้ๆกันคุณผู้ชมวัดต่อไปก็จะเป็นวัดพระแก้วมรกต
ค่ะเพราะว่าพระแก้วมรกตเนี่ยนะคะเป็นพระประจำบ้านประจำเมืองนะคะและเป็นพระที่สวยงามโบราณเขาบอกไหว้แล้วมีเงินทองไหลมาเทมานะคะแต่ในเรื่องความรักอาจารย์จะบอกว่าเมื่อไปไหว้พระแก้วมรกตขอให้ความรักของลูกสุขสกาวดุจดั่งพระแก้วมรกตที่วันนะไม่หม่นหมองห่อหุ้มด้วยทองคำอ่า
ค่ะ อ๋อ อื ม อ่าอันนี้ก็มีแบบว่ามีความหมายด้วยนะที่ไปนะอ่านะคะ
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ามงคลนามโหรดวงดาวก็เน้นเรื่องมงคลนามคนไทยเชื่อเรื่องของชื่อมงคลด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะอืมนะคะต่อไปอีกหนึ่งวัดค่ะวัดพระเชตุพน
ค่ะ ค่ะวัดพระเชตุพนเนี่ยพระประธานเนี่ยเป็นพระปางสายญาติหรือพระนอนเขาบอกว่าไหว้วัดนี้แล้วสบายเพราะพระนอนแต่อาจารย์เนี่ยจะให้ขอว่ายามหลับและยามตื่นอยู่กับแฟนก็ไม่ต้องร้อนใจอืม
ค่ะ อืม อ๋อนี่ก็สามารถที่จะมาไปคาบเกี่ยวกับเรื่องของความรักขอเรื่องของความความรักได้ด้วยนะ
ค่ะ ถูกต้อง ไม่ใช่บางคนนอนไม่หลับนะเป็นโอ้โหแฟนนอกใจนอนหลับไหมอาจารย์นอนไม่หลับนะ
เออนอนใจนอน นอนไม่หลับไม่มีใครนอนหลับนะ
<laughs> ค่ะ
อ่านะคะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะแบบว่าให้แฟนแบบอยู่กับเรานะคะแบบว่าไม่ต้องกังวลใจอะไรนอนหลับฝันดี
ค่ะ อ่า ค่ะ ขอบารมีพระนอนค่ะ
อ่านะคะไปต่อไปนะสำหรับใครนะคะที่อยากจะไปขอเกี่ยวกับอยากให้ชีวิตมีความรุ่งโรจน์ค่ะอาจารย์คะไปที่วัดนี้เลยวัดอรุณราชวรารามจริงหรือเปล่าคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะนามมงคลไงคะนามมงคลคำว่าอรุณคือการเริ่มต้นคืออรุณวันใหม่ความรักบางท่านเนี่ยอกหักพระปางวัดอรุณศักดิ์สิทธิ์มากนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ศักดิ์สิทธิ์มากดังนั้นเนี่ยอาจารย์ให้ไปขอเลยค่ะบางท่านเนี่ยต้องให้อภัยแฟนนะบางทีทำผิดพลาดกันมาขอเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ดุจดั่งชื่อวัดอรุณที่เริ่มต้นใหม่ทุกเช้าต่อไปเลยค่ะน้องกีตาร์
ค่ะ อืม อ่าวัดต่อไปนะคะคือวัดระฆังโคสิตารามวรมหาวิหารค่ะ
ค่ะ ค่ะ วัดระฆังเนี่ยอย่างชื่อก็อย่างที่บอกแล้วโบราณเขาบอกว่าเสียงระฆังก้องกังวานนะคะความเป็นมงคลเนี่ยเป็นหลักสากลด้วยนะน้องกีตาร์ลั่นระฆังวิวา
อืม อ่า
อ่า
เออจริงนะอย่างกีตาร์เนี่ยเคยได้ยินว่าสมมุติว่าใครนะคะที่แบบว่าทำงานอยู่หรือสำหรับศิลปินดารานักร้องคนในวงการอยากโด่งดังก็ไปเคาะระฆังนะคะแต่ในด้านของเรื่องความรัก
ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ อยากโด่งดัง ต้องไปวัดระฆังถูกต้อง ขอให้ลูกได้ลั่นระฆังวิภวาสักทีหนึ่งเถอะ
<laughs> ไปตีสามที
ใช่
รับรองว่าได้ลักลั่นระฆังวิวาห์แน่นอน
ลั่นระฆังเลยพรุ่งนี้วัดแตกเลย
ไม่วันไหน
<laughs> ค่ะ
นะเอออันนี้กีตาร์ก็ลืมคิดตรงนี้ไปว่าคิดว่าแบบว่าช่วยในเรื่องการงานอย่างเดียวนะค่ะเอาไปที่วัดต่อไปวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหาร
อ่าค่ะ อืม ถูกต้องค่ะน้องกีตาร์ ค่ะวัดชนะสงครามเนี่ยเดิมทีสร้างเพราะว่าเราชนะศึกสงครามแต่ในเรื่องของความรักเนี่ยอาจารย์อยากจะให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคุณรักกันคุณต้องชนะใจตนเองคือเราต้องลดความเป็นตนเองลงแล้วเอาเขาเข้ามาในชีวิตเรามากขึ้นดังนั้นเนี่ยไปไหว้วัดเนี่ยในมงคลนามอาจารย์อยากให้ทุกคนไปขอเรื่องชนะใจตนเองโอ้ยบางคนแบบทนไม่ได้อะเอะอะขี้โมโหแฟน
ค่ะ อืม อ๋อ อืม อืมอืม
ไม่ถูกต้องไปขอความสิริมงคลจากมงคลนามซะนะคะจะได้กลับมาแล้วมองดูตัวเองอ่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ไม่ใช่แบบว่าไปขอให้แบบอุ้ยฉันขอขอให้ชนะ
ชนะแฟนเอ้ยไม่ใช่นะ
หรือไม่ก็ไปชนะแฟนใหม่ของแฟนอย่างนี้ไม่ได้เราต้องชนะใจตัวเอง
เออเออไม่ได้อะผิดผิดพระไม่ช่วยนะพระไม่ช่วยต้องบอกก่อนพระไม่ช่วยนะคะ
ไม่ใช่ช่วยเรื่องนั้นนะแต่ว่าเราต้องชนะที่ใจตัวเองก่อนนะคะต่อไปค่ะเป็นวัดศาลเจ้าพ่อเสือ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะศาลเจ้าพ่อเสือเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอำนาจหมายถึงว่าคบกันแล้วขอให้รุ่งเรืองทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ
ค่ะ มาที่วัดต่อไปนะคะนั่นก็คือวัดสุทัศน์ค่ะ
ค่ะวัดสุทัศน์เนี่ยนะคะชื่อก็บอกอยู่แล้วจริงๆคำว่าวัดสุทัศน์คำว่าสุทัศน์เนี่ยความหมายมงคลมากนะเอาอย่างนี้ไปไหว้วัดสุทัศน์ไปไหว้พระประธานนะคะเพราะถือว่าเป็นวัดที่เริ่มต้นมาตั้งแต่ต้นราชการเลยราชการเลยนะคะขอความรุ่งเรืองในเรื่องของความรัก
อืม ค่ะ อ
อืมขอความรุ่งเรืองเลยค่ะ
ืมนะ ค่ะนี่ขอความรุ่งเรืองในเรื่องของความรักก็ต้องไปที่วัดสุทัศน์นั่นเองนะคะและวัดสุดท้ายหนึ่งวัดค่ะก็คือวัดสระเกศราชวรมหาวิหารนั่นเอง
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะวัดสระเกศนะคะมีภูเขาทองอ่าแต่ก่อนเนี่ยเคยฟังเพลงไหมคะปิดพระเจดีย์ทรายไปเที่ยวงานวัดภูเขาทองอ่าเวลาคนรักกันหนึ่งเลยค่ะภูเขาทองข้างบนมีพระบรมสารีริกธาตุได้ทำบุญใหญ่
ค่ะ อืม อ่า อ่า ค่ะ ค่ะ
สองบางท่านอาจารย์จะให้ไปห่มผ้าด้วยกัน
อืม
ให้มันแน่นแฟนเรื่องความรักมีสิริมงคลแก้สิ่งที่ไม่ดีค่ะ
ค่ะ อ่านะคะก็ครบแล้วนะคะทั้งเก้าวัดที่อาจารย์ เจ เอ็ม ของเราได้แนะนำไปถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดที่มีเวลาว่างนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็สามารถที่จะพาคนรักของคุณไปไหว้พระด้วยการเรียกว่าไปทำบุญไหว้พระต้อนรับเดือนแห่งความรักวันวาเลนไทน์นั่นเองนะคะซึ่งปีนี้นะคะวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานี่คือตรงกับวันมาฆบูชาด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะเขาเรียกว่านี่ไงคะทานเสมอกันศีลเสมอกันปัญญาเสมอกันเลย
ค่ะ เอาละค่ะและสำหรับวันนี้นะคะกีตาร์เชื่อว่าคุณผู้ชมนะคะคงเต็มอิ่มแล้วล่ะค่ะกับโหรดวงดาวที่อาจารย์ เจ เอ็ม นะคะนำมาฝากในวันนี้แต่ว่าคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะในวันพรุ่งนี้เพราะว่าเราจะมาเจอกันทุกวันเลยและสำหรับพรุ่งนี้พิเศษมากๆเลยค่ะเพราะว่ารายการของเรานะคะจะเปิดสายสดในรายการนะคะที่เบอร์
ค่ะ
ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปด สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหาอะไรอยากจะปรึกษาอาจารย์ เจ เอ็ม เราก็ห้ามพลาดเลยนะคะติดตามกันได้ค่ะในเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีจนถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีทางช่อง เอ็ม วี Variety ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับวันนี้ก็คงหมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะอาจารย์เจแอมค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันต่อนะคะห้ามพลาดนะคุณผู้ชมวันนี้ลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ